สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจฟอร์ดแมวเหมียวอีกแล้วนะคะ รถที่อยู่ด้านนี้นะคะ เป็นรถรุ่นสปอร์ตนะคะ เกียร์ออโต้รุ่นที่ทุกคนตามหาอยู่นะคะกำลังขายดิบขายดีเลยตอนนี้ คันนี้นะคะเป็นสีเทาดำค่ะ แต่งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปชมทีละจุดเลย เดี๋ยวแม่เหมียวจะพาชมดูรอบคันก่อนเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยแต่งออกมาแล้วหล่อแค่ไหนนะคะ เพราะว่าสีเทาดำเนี่ยเวลาแต่งเนี่ยขึ้นมากๆเลย สีเทาดำตัดกับสีดำนะคะ สวยอย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ล้อแม็กลายโตๆแบบนี้นะคะ เป็นทรงเมกาที่ทุกคนชอบมากเลยนะคะ วัยรุ่นอเมริกาต้องรับชมคลิปนี้เลยนะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ ชมรอบคันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกกันทีละจุดเลยว่าแต่ละจุดนะคะ แต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า Raptor ค่ะ ทรงเดียวกับ Raptor มีตัวหนังสือ F O R D สามมิตินูนออกมาจากหน้าตัวรถแบบนี้ เป็นตัวหนังสือสีดำตัดขอบสีแดงค่ะ และในส่วนของไฟหรี่สามจุดตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยว่าอยากได้เป็นสีอะไร ถัดมาด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คือสีเทาดำตัดกับดำด้านมีโลโก้รูปมามัสแตงแบบนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ รูปตัว C ชัดๆแบบนี้เลยนะคะใส่ครอบไฟหน้าไปให้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดวงไฟเนี่ยดูคมชัดมากยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และรุ่นสปอร์ตนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลย คางของเขาตรงนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดกับตัวสีเทาค่ะ และให้ห่วงลากจูงมาให้สองห่วงแบบนี้นะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ว่าด้านข้างเนี่ยแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลย ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ เป็นแบบเรียบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยว่าอยากได้เป็นแบบฟันเฟืองหรือว่ามีหมุดนะคะทำได้หมดเลย และที่พลาดไม่ได้ค่ะ ในส่วนของแม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กเลนโซ่ค่ะ ก็คือเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ต ลบ ยี่สิบสี่ นะคะ ใส่ยาง เอ็ม ที ดอกชัดๆ แบบนี้เป็นของ Cosmic ค่ะ เท่มากๆ อย่าไอตัวดอกยางนะคะทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ลายดอกยางก็แบบเท่ไม่แพ้กันเลย และคันนี้นะคะ ยกความสูงของตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะคะ โดยการใช้ก้อนหนุนรองหัวโช้คนั่นเองค่ะ เมื่อวันไหนที่เบื่อนะคะ สามารถเอาออกได้เลย ไม่มีปัญหานะคะกับช่วงล่าง ประมาณนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Next Gen Sport นะคะ เกียร์ออโต้ เครื่อง สองพัน นั่นเองค่ะ สี่ร้อยห้า แรง แรงม้า ไอ้แรงบิดนะ โอเค แล้วก็คันนี้นะคะ ติดสติกเกอร์เพิ่มขึ้นด้วย เป็นสีเทาอ่อนๆแบบนี้อยู่ด้านข้างรถ พร้อมกับอัปเกรดค่ะ บันไดข้างเป็นบันไดข้าง Hamer นะคะ รุ่น Shadow สวยแบบนี้เลย รุ่นนี้จะบอกว่าฮอตฮิตสุดๆไปเลย ลูกค้าที่ออกรถนะคะ ที่ไม่ได้อัปเกรดบันไดข้างแบบนี้ถือว่าเชยไปเลยนะตอนนี้เพราะว่ามันสวยมากๆนะคะ เบ้ารองมือจับนะคะ คิ้วกันสาดและฟิล์มแม่เหมียวติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวคันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ปล่อยแล้วนะคะ เอฟ ซี จากโคราชมารับเองเลยเนาะแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะคะ ในรุ่น Next Generation นะคะ เราจะมีกุญแจ keyless ด้วย เราถือกุญแจอยู่ที่มือขนาดอยู่ในกระเป๋าก็ได้นะคะ เวลาเราสัมผัสไปตรงนี้ปุ๊บนะคะ จะเป็นการล็อกรถ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดตรงนี้นี่กระจกมองข้างจะออกมาแบบนี้ก็คือเราปลดล็อกแล้วนั่นเอง เดี๋ยวแม่เหมียวลองให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้นะคะคือล็อกรถค่ะ และเมื่อเราต้องการเปิดรถนะคะ แค่สอดมือเข้าไปแบบนี้ ตัวนี้จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ในส่วนของภายในนะคะเป็นหนังสีดำแบบนี้ค่ะ เดินด้ายสีเทา ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับกระจกเนาะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นระบบไฟนั่นเองค่ะ สามารถปรับระดับได้ด้วย ปรับระดับของไฟได้ด้วยเช่นเดียวกัน กรณีที่เราบรรทุกของแล้วหน้ารถมันเชิดขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Push Start ค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะสามมิติแบบนี้ค่ะ สวยมากๆ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นหมายความว่าเมื่อเราวิ่งใช้ความเร็วนะคะ พวงมาลัยจะหน่วงและหนักขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งด้วยความเร็วต่ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเบาเพียงปลายนิ้วสัมผัสเลยนั่นเอง มาพร้อมกับตัวควบคุมความเร็วนะคะ แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียงนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นจอกลางค่ะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เป็นแอร์แยกส่วนด้วยนะ สวยมากๆ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัว Wireless Charger ค่ะ มาพร้อมกับ ยู เอส บี และ Type C ค่ะ มีโหมดควบคุมการขับขี่ให้ด้วยนะคะ เลือกได้ สี่ โหมดค่ะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ แบบนี้และเบาะหนังนะคะ รุ่นสปอร์ตจะให้เบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเกรดพรีเมียมแบบนี้เลย เดินด้ายสีเทา มีคำว่าสปอร์ตปักอยู่ตรงพนักพิงด้วยนะคะ สแตมป์ไปเลยนะ โอเค เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้านผู้ผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ผู้โดยสารเนี่ยแม่เหมียวก็จะบอกว่ารุ่น Next Generation เนี่ยจะมีแอร์แยกส่วนมาให้ด้วยนะคะ ในด้านแถวผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าเย็นรอบคันรถเลยทีเดียวนะ คันนี้นะคะติดตั้ง roll bar ทรง A เพิ่มให้ด้วยค่ะ ลายรังนกแบบนี้นะคะ เป็น roll bar ทรง A ของ Hummer นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้วยเวลาวิ่งต่างจังหวัดหรือว่าไปแคมปิ้งนะคะ เหมาะมากๆเลยกับคันนี้นะคะ roll bar รุ่นนี้นะคะ ก็ฮอตฮิตอีกเช่นเดียวกันนะ ในส่วนของฝาท้ายค่ะ ฝาครอบท้ายเนี่ยทำเป็นสีดำด้านค่ะ ตัดขอบสีแดง มีตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ถ้าจำได้เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้าดำตัดแดงเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็คือจะล้อๆกันไป มันก็จะเข้ากันทั้งคันเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวอะคริลิกท้ายรถให้ด้วยค่ะ นูนออกมาจากฝาท้ายแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ กันชนท้ายเนี่ยก็เป็นกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็คันนี้แมวเหมียวนะคะทำติดตั้งครอบไฟให้ด้วยนะคะ จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันหนึ่งรอบดีกว่าเนาะ คันนี้นะคะแม่เหมียวขอย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ รุ่นสปอร์ตสีเทาดำค่ะ ราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ เก้าแสน หกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถแคปรูปและส่งหาแม่เหมียวทาง inbox ได้เลย หรือโทรมาหาแม่เหมียวนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง ค่ะ อยากได้รถเฟี้ยวๆทักหาแม่เหมียวนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เหมียวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย